สวัสดีค่ะวันละเกเนาะ ยอดฟักนะคะ มันจะเป็นยอดฟักนะคะ ดูมีลูกด้วยนะคะ ลูกเหลืองๆอืม อร่อยหวาน อร่อยจริง อืม ดู ไม่เคยกินเลยนะคะ แบบนี้ ดู อืม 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 อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยมากเลย ดูนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้ เคยกินกันไหมคะ เอาบ้านนอกเข้าบ้านหน่อยอ่ะ อืม อืม หวาน ดู ผัดใส่น้ำมะน้ำมันหอยนะคะ อืม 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 อืมอร่อย มีน้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม อันนี้น้ำพริกเห็ดนะคะ กากเห็ดนะคะ น้ำพริก อันนี้สั่งได้นะคะ มีของนะคะ เนี่ย กระปุกกระปุกละละสิบบาทนะคะ เนี่ย สั่งได้ค่ะ ทาเจทานได้นะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม หวาน อืม อร่อย อันนี้ผักไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายนะคะอร่อย ขย้ำขย้ำนะคะ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย เทลงไปในก๋วยเตี๋ยวนัวมากเลย น่ากินมากเลยไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีลูกแบบทุกอันเลยอ่ะ โชคดีมากเลยเป็นคนโชคดีจริงๆ ต่อไปเจอนี่มีแค่ถุงเดียว ยี่สิบบาทนะ คุ้มค่าจริงๆ เยอะมาก